สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับวันนี้วันหยุดนะครับผมเหมือนเดิมก็ได้พาน้องโมจิมาเดินเล่นนะครับผม มันก็เดินชิวๆชิวๆชิวๆของมันไปเรื่อยๆนะ เออ ก็เป็นธรรมดาของคนเลี้ยงหมานะครับผมที่ต้องมีเวลาให้มันบ้างนะครับก็ต้องพามันมาเดินเล่นนะ
เวลาจะพาโมจิมาเดินเล่นพูดว่าไง
เที่ยว
เที่ยว
มันก็
จากนอนอยู่
จะหูตั้งนะครับ
หูตั้งตื่นเลยตาหว่างเลย
โอ้เดิ นไปไกลมากๆเลยโอ้โห
เวลามันมาเล่นอย่างนี้นะมันมาเดินเล่นนะมันจะลืมคนในครอบครัวลืมพ่อลืมแม่
เราต้องมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะครับถ้าเราเลี้ยงหมานะแล้วเราก็ต้องเก็บขี้เขาทุกครั้งนะครับผม
แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปทิ้งถังขยะ
ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงเขานะครับแล้วก็ปล่อยให้เขามาอุจจาระปัสสาวะเรี่ยราดนะครับแล้วก็ไม่ยอมไปเก็บ อุจจาระของเขานะครับ
สิ่งปฏิกูลเขา
ก็จะทำให้คนอื่นน่ะเขาเดือดร้อนนะครับเวลาคนอื่นเขาก็จะมานั่งตามหญ้าไม่ได้นะ มันมีแต่ขี้หมาอะไรพวกนี้เราก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะจ๊ะ ฝากไว้นะครับสำหรับคนเลี้ยงหมานะ
มาแล้ว อุปกรณ์ที่เราพาหมามานี่ในที่สาธารณะนี้เราต้องเตรียมอะไรมาบ้างพี่กรณ์
อุปกรณ์ที่จะพามาในที่สาธารณะนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับ ถ้วยน้ำหมานะครับผมแล้วก็น้ำเปล่านะแล้วก็จะมี
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกนะครับผมแล้วก็กระดาษนะ แล้วก็มาเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ
เอาถุงพลาสติกกับกระดาษมาเพื่อทำอะไรคะ
เอาถุงพลาสติกกับกระดาษมาก็เพื่อไว้เก็บขี้หมานะครับผมก็อย่างที่บอกแหละครับต้องมีความรับผิดชอบ ต่อสังคมนิดนึงนะครับถ้าเกิดเขาขี้เขาอะไรพวกนี้เราก็ต้องเก็บหน่อยนะครับ
ดำปีเลยอะ
หลายคนนะไม่ค่อยเก็บนะครับเลี้ยงหมามาก็ปล่อยให้มันอุจจาระปัสสาวะเรี่ยราดนะครับแล้วก็ ไม่ได้สนใจมันนะครับมันจะขี้ไปเยี่ยวปล่อยตามอัธยาศัยเลยนะครับอันนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนรวมนะ โอ้ยหมาใหญ่มานะ
กลัวกลัว
กลัวกลัวหมาใหญ่มากลัว
เห็นยังเห็นยังเอาดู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 
คือเราก็ต้องบอกเขานะครับว่าหมาใหญ่มันมาเนี่ย หมาใหญ่มันมาเนี่ยให้รีบมาหาเรานะครับผมเพื่อเป็นการฝึกอีกอย่างนะเป็นการฝึกเอาไว้
เขาจะได้รู้สึกว่าเราอ่ะให้ที่ปลอดภัยกับเขาได้
ถ้าเราไม่ฝึกเขาแบบนี้นะครับเขาก็จะไม่ได้สนใจเลยนะเวลาเราเรียกเนี่ยเขาก็จะไม่มานะครับผมถ้าเราฝึกเขาแบบนี้นะครับเวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินน่ะถ้าเราเรียกเขาอย่างนี้นะครับเขาก็จะมารีบมาหาเราทันทีนะครับเหมือนเป็นการฝึกไว้นั่นเองนะ เพราะมันเป็นหมาพันธุ์เล็กอ่ะต้องปลอดภัยไว้ก่อน
จริงๆเราเป็นเจ้าของเขาอ่ะเราต้องคอยสอดส่องสายตาดูแทนเขาอะเนาะพี่กรณ์เนาะ ให้เขารู้ให้เขาปลอดภัยอ่ะเพราะหมาใหญ่บางทีเขาอาจจะกัดน้องหมาตัวเล็กก็ได้ทำร้ายตัวเล็กก็ได้ไอเนี่ยไม่มีทางสู้ได้หรอก
ตัวมันเล็ก
ตัวมันเล็กสู้เขาไม่ได้หรอก
ยิ้มให้ยิ้มให้
โอเคเดี๋ยวเราจะพาโมจิกลับบ้านแล้วไปอาบน้ำเป่าขนให้เรียบร้อย นะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเย็นกว่านี้เดี๋ยวเขาจะไม่สบายจะหนาวได้ โอเคไว้เจอกันคลิปของโมจิครั้งหน้านะคะ